สวัสดีครับ ตอนนี้เราแวะมาที่โดมนะครับ
แวะแวะ
เออแวะนั่นแหละ ว้ายหญิงหญิงเวอร์
หญิงเวอร์
ปาดเปลี่ยนแปลงไปเยอะมาก
แม่กูใส่สินนี้ลงไปน้ำว่าอันอาบ
ว่าเป็นอย่างดอก
โอ้มาเอาอันนั้น
แต่เดี๋ยวเขาประชุมหมดอยู่น่ะ โอ๊ย แย่มากเลยครับ พี่น้อง บอสกำลังประชุมนะฮะ นี่นะครับ พี่แป๋วมาแต่ไหน สวัสดีครับ
เอาสวัสดี
สวัสดีครับ มาแต่สาย ครับ โอ้ คุณแม่มา คุณย่าคุณแม่มา สวัสดีครับ <laughs> โอ้ยเงียบเหงาแม่วรรณบ่อยู่ สวัสดีคุณยายครับ สวัสดีครับ แม่จานเขาผูกไปนับตัว เฮ้ย น้องลำเพลิน
บ่เคยกินแย่
เนี่ย
ว่าอยากกินก้อยแย่เมียบ่ให้ก้อย เอา ว่าอยากกินก้อยแย่เมียบ่ให้ก้อย เอาไปหนัง มีหลายคนบ่ให้เฮ็ด มาถามว่าขยะนะ ก้อยกับท่านอยู่ดอกท่านบ่หนูก็เลยสิเอาบักม่วงให้มา
นี่เดี๋ยวบักม่วงในถุงเฮานี่บ่
มันบ่สม ใช่ไหม มันบ่แม่นบักม่วงสม
ไอ้ล่ะปะสร้าง
ครับ นี่ครับพี่น้องบรรยากาศ โอ้โห เปลี่ยนไปมากเลยครับ นี่ครับหอพักสองชั้นนะครับ แล้วก็เป็นห้องซ้อมรำนะครับ นี่ เปลี่ยนไปหลายครับสำหรับโดมเฮานะครับพี่น้อง โอ้โห บ่ได้มาโดนครับพี่น้อง จนแม่วรรณเมือนะครับ อาณาจักรสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ อลังการงานสร้างครับพี่น้อง อันนี้เอามะม่วงนะครับ มาทำอาหาร ห้องของประจำแม่วรรณ โอ้ยหลอดเจ็ดคิดฮอดเนาะพี่น้องเนาะ
หาออกไป มีแต่ว่า
อาหารอยู่ครบ
หาเอาหยัง
นายแม่มา
พี่น้องมาเบิ่งอันนี้สิเบิ่งพาเบิ่งอันดองผักกามเหี้ย
โอ้ยเปรี้ยวสนิทสนิทเลย
ต้อง
ใช่มันต้องให้เกลืออีกหลายๆกอนั่นแหละ
คุณยายกำลังทำอาหารนะครับ เห็นบนว่าคือฮอดแม่วรรณครับพี่น้อง
ปลาแห้งบ่อยมันจะได้งาม
ฮะ
ปลาแห้งแล้ว
จ้า ป่นปลาแห้งครับพี่น้อง ใส่อาหารสุดยอดขั้นเทพของอีสานบ้านเรานะครับ
ทอดแม่วันเดี๋ยวก็อ้อมบักเดี๋ยวก็โฮมบักหอยมาล่อหน้าเฮาเดี๋ยวก็อ้อมกบอ้อมปลาอ้อม
<laughs>
คือแนวมีแต่แนวพื้นบ้านเนาะ
โอ้ยเพิ่นก็อยู่ใกล้สระเนาะ <laughs> ใกล้ห้วยใกล้มูลเนาะ
เฮ้ย
จักหน่อยก็บอกจักหน่อยก็ไปงมหอยจีบจี้ตั่ว
อืม
มันเป็นหอย
ตัดบ่อยๆเนาะมันจะขึ้น
ใช่ครับ มันเป็นคล้ายๆหอยแมลงภู่ครับ แต่มันเป็นหอยจีบจี้หอยอยู่ในน้ำมูล เอามาผัดกินแซ่บแซ่บ
แม่น
<laughs> อันนี้เฮ็ดสู่บอสนะครับพี่น้อง อ่างดีดีหมู่บ้านก็ไปเบิ่งลำแพนเต้ยเสดิร์ดหน่วยสองหมู่บ้าน
อืม
อยู่ใกล้ๆบ้าน2-3โล
พี่
ครับก็เลยขี่รถไปเบิ่ง
เอาเลยลงไป
ให้กำลังใจซุมไอ้เข็ม พี่ช้างโทนเนาะน้องแคนดี้ครับ อยู่หน่วยสองแล้วก็น้องมาใหม่ชื่ออะไรนะน้องตาลบ่
โอ้โห
นี่คือรถแห่ลำแพนเต้ยเสดิร์ดหน่วยสองพี่น้องมีการมีงานมาจ้างได้เด้อครับ เวลาว่างๆปิดวงว่าสิชวนเลามาอยู่ครับ
เอามาเลย
<laughs> ให้เลาหาของมาฝากของอาหารพื้นบ้านเรามาฝากหลายๆมาเจอคุณแม่สุภาพด้วยนะครับแล้วก็มากินข้าวเที่ยงพอดี นี่บักส้มข่อย
หลับปอป้ายังอยู่แล้วก็ตำดอกพอแล้วแล้ว
งับหมกม่วงของแอนเป็นตะท่านมัน
แม่แม่มาเอาหมอนมือขวดก็ได้
อ้าวรางวัลที่หนึ่งมาแล้ว
<laughs>
โอ้ย เอาไปแหลกห้องห่างเดี๋ยวว่าเนี่ย
แล้วหมกม่วงเห็นไหม
บอลได้
แล้วจะท่าน
เอามา
ค่ะ
สวัสดีครับ
ป้านี่ เอาไอ้ปากลูก
ใส่บาทนี่เจ้าตำม่วงให้ยาย
โอ้ย มีเครือหมาน้อยอยู่ยาย เครือหมาน้อยเฮ็ดเป็นบ่ เครือหมาน้อย
เอามาใส่
ซื้อมาจากตลาด
เพื่อเอาไปคั้น
หรือเอามาให้ยายคั้นก่อน
เอาไปคั้นกิโล
อะ เครือหมาน้อย ผมซื้อมาหลายแหมซื้อมาตั้ง5มัดพู้น ยายไว้คั้นบ่
เป็นว่า
บ่ กินบ่เป็นนะ
ครับ
มันเป็นได้บางอยู่เอาไปคั้นเลย
อันนี้เชียวคือยาล้างมันสิสร้าง
ก็เจ้ามันติดโตแม่นติ
เออก็เฮ็ดเป็นโตแล้วเอาไปแช่ตู้เย็นมาแม่นเด้อ
ใส่ปนเลย
มันจะเป็นวุ้นเลยนะครับ
บ่
แม่นแล้วก็ตัวกินคือลาบเทานี่ล่ะ
ซื้อมาบ่
แม่นครับ
นี่ดังยายบ้านกับไป
กะ
ไปบ้างหลากเข้าเห็นเห็น
เออลาบเทา
มีบ่
แฟนคนโกกี่ขาดมาจับ
ถ้าเราบอกฮอดเกียร์หมาน้อยอยู่
เที่ยมาหน่อย บอกคือกันติบัด
เคียหมาน้อยก็ไว้ เคียหมาน้อยนี่ เป็นใบเด้อครับบ่ได้เป็นตัว <laughs> บ่แม่นว่าเคียหมาน้อยแล้วออกผลเป็นโตบ่แม่นเด้อครับพี่น้องเคียหมาน้อยบ้านเฮาคั้นละตำๆมันก็สิเป็นวุ้นครับพี่น้องวุ้นคืออันวุ้นนั่นล่ะพี่น้อง
ใส่ปนบ่ ใส่ปน
เป็นเพิ่นใส่เครื่องเป็นเพิ่นใส่เครื่องคือลาบเทานี่ล่ะครับ ใส่เครื่องคือป่นคือลาบเทานี่ล่ะ ถ้าจำบ่ผิด เป็นเครือประจำตำบลเลยครับมีฮอดเทศกาล มีฮอดเทศกาลอยู่บ้านเทศกาลกินหมาน้อยเนาะ
บ่
เทศกาลกินหมาน้อยอีหลีครับ เทศกาลของตำบลเลย
พี่ดาวอยู่หน้างาน
มันเป็นยาพร้อม
แม่นเป็นยาพร้อมครับ เทศกาลกินหมาน้อย ของตำบลยางกันทรารม
ดังจะได้โทษพอดีอยู่หน้างานคุยจ้า
พี่น้องพาเบิ่ง การเปลี่ยนแปลงในอาณาจักรสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับมื้อนี้ก็ได้มายามถามข่าวนะครับ คุณยายนะครับแล้วก็หลายๆคนนะครับพี่น้อง
แม่ซับคือจังเขางามดีเนาะ
แม่
คิดฮอดคิดถึงครับพี่น้องงานซุมื้อครับพี่น้องครับ
ซับมึงทั้งของ
บ่ได้พักเลยนะครับพี่น้องครับแล้วก็ยิงยาวจนว่าพู้นล่ะพี่น้องปิดวงกัก คือว่าปิดวงมื้อใหม่แล้ว30มิถุนาเหรอ
ใช่ เขาเปลี่ยน
อ๋อเพราะ29มันชนเหรอ
ไม่รู้ต้องถาม
ได้ยินว่า29ได้ยินว่าดาบพ่อดาบซอก็ว่า <laughs> ปิด29เหมือนกัน
พี่ช้าง โทษทีเด้อ
<coughs> เอ้ย
ไล่ที่เด้บัด
กำลังจะไหลพอดีเลย <laughs> บ่
กำลังจะไหลพอดี
ไล่ที่นะ
ขี้มูกกำลังสิไหลพอดีอะไรตึเอาพี่น้องเกียรติลาไปก่อนนะครับพี่แป๊วพี่แป๊วขัวบักพริกแล้ว เออ
เนี่ย
วันที่เพิ่นถมดินตอนนี้
เดี๋ยวไล่ที่แล้วเด้อทางเอ้ย
กลัวแล้วก็จะกลัวไม่หมดไม่ได้
เฮ็ดเป็นลานจอดรถบ่พี่น้อง ถมดินแล้วเด้อครับเนี่ย
ไปย่ามใดบอกให้ซื้อถ้วยน้อยมาบ่ซื้อจักเที่ยหลาย
เอาคลิปนี้ลาไปก่อนครับ12ถึง20นี้ครับอย่าลืมเข้ากลุ่มนะครับ999บาทนะครับพี่น้องครับพบกันในกลุ่มปิดครับพี่น้องสวัสดีครับ